วิธีการลงทะเบียนรับประกันผลิตภัณฑ์บราเดอร์ผ่านหน้าเว็บไซต์ การลงทะเบียนสามารถทำได้ 2 ช่องทาง คือ ผ่านหน้าเว็บไซต์ Brother ประเทศไทย หรือผ่าน Line @BrotherThailand เมื่อเพิ่มเพื่อนแล้ว ให้เข้ามาที่เมนูลงทะเบียนการรับประกันสินค้าค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นตัวอย่างการลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์นะคะ เปิดหน้าเว็บเบราว์เซอร์ พิมพ์ www.brother.co.th เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้ว คลิกเมนูลงทะเบียนรับประกันสินค้าออนไลน์ กรอกข้อมูลรายละเอียดผลิตภัณฑ์ และรายละเอียดลูกค้าค่ะ หมายเลขเครื่อง สังเกตได้จากด้านหลังตัวเครื่อง รอสักครู่นะคะ ชื่อรุ่นผลิตภัณฑ์จะแสดงขึ้นมาอัตโนมัติ ทำการใส่ข้อมูลและแนบไฟล์หลักฐานการซื้อ โดยไฟล์ที่แนบจะต้องมีขนาดไม่เกิน 3 MB นะคะ ระบุอีเมลที่คุณใช้งานให้ถูกต้องเพื่อรับเอกสารการรับประกันค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว ให้กดเครื่องหมายถูกหน้ารายการที่จำเป็นด้านล่าง จากนั้นกดปุ่มต่อไปค่ะ ตอบคำถามทางการตลาด และกดปุ่มส่งค่ะ จากนั้นรอสักครู่ เว็บไซต์จะแสดงข้อมูลการลงทะเบียนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นมาให้ สามารถกดปุ่ม Send Email เพื่อส่งข้อมูลการลงทะเบียนให้ทางอีเมลที่ได้มีการให้ข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้ หรือกด PDF เพื่อทำการบันทึกเป็นไฟล์ PDF ค่ะ
Brother at your side.